ความรักที่มีความสุขคือการให้ปีกแห่งรักนะคะ ไม่ว่ารักลูก ก็จงให้ปีกแก่ลูกให้เขาโบยบินไปตามที่เขาต้องการ หรือรักสามีรักภรรยา รักแฟนก็ให้ปีกแห่งรักเขาให้โบยบินไป แม้ว่าเขาอาจจะไม่กลับมาหาเราเลย ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มีความสุขที่เขาได้ไปตามทางตามไลฟ์สไตล์ตามวิถีชีวิตที่เขาอยากจะโบยบินนะคะ อันนี้เป็นคำสอนจากองค์ดาไลลามะนะคะ ว่าถ้าอยากจะมีความสุขในความรักค่ะ จงให้ปีกแห่งรักกับคนที่เรารักนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ให้มีความรักนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ถ้าสุขที่แท้จริงนะคะ ก็คือการที่เราอะค่ะสามารถอยู่กับตัวเองได้นะคะ มีตัวเองเป็นเพื่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในความรักนะคะ แล้วเราก็ต้องดูนิสัยเราด้วยนะคะว่า เอ๊ะ เราอยู่ด้วยแล้วเนี่ย คนรักอะที่เขาเข้ามาหาเราอะเขารำคาญหรือเปล่า คุณเป็นคนน่าเบื่อหน่ายหรือเปล่า เป็นคนอมทุกข์ร้องห่มร้องไห้เอะอะโวยวายได้ทุกเรื่อง เอาแต่ใจตลอดเวลาหรือเปล่า เพราะว่าความรักมันมีหมดอายุนะคะ วันที่หน้าตาคุณยังสวยอยู่ หรือว่าคุณยังหล่ออยู่นะคะ เขาก็อาจจะยังทนคุณได้อยู่นะคะ แต่พอวันหนึ่งอะไอ้ภายนอกอะที่ดึงดูดเขาอะมันไม่มีแล้วอะค่ะ แล้วคุณค่าแท้จริงของคุณก็ไม่มีด้วยเนี่ย มันก็ยากนะคะ ที่ความรักอะมันจะสานต่อกันได้ยืด เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ให้เขาประทับใจไง อยู่ด้วยแล้วมีแต่ความทุกข์ อยู่ด้วยแล้วมีแต่เรื่อง แล้วอยู่ด้วยแล้วก็ต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลาว่าจะอาละวาดตอนไหนวะ พายุทอร์นาโด พายุไต้ฝุ่นจะเข้าตอนไหนวะ อย่างเงี้ย คืออยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจอะค่ะ มันก็จะทำให้ความรักเนี่ยจบลงในวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งไม่เที่ยง ทุกๆคนสามารถเปลี่ยนใจได้นะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้คนเราไปต่อได้คือการที่แบบอยู่ด้วยแล้วอะขาดกันไม่ได้อะมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยอะค่ะ จงทำตัวให้มีความสุขนะคะ